หมวดการทักทายภาษาฝรั่งเศส
Bonjour.
สวัสดี
Salut.
หวัดดี
Bonsoir.
สวัสดีตอนเย็น
Bonne nuit.
ราตรีสวัสดิ์
À bientôt.
แล้วเจอกัน
À demain.
เจอกันพรุ่งนี้
À plus tard.
เจอกันทีหลัง
Enchanté.
ยินดีที่ได้รู้จัก
Comment ça va?
สบายดีไหม
Ça va bien.
สบายดี หมวดการขอบคุณภาษาฝรั่งเศส
Merci.
ขอบคุณ
Merci beaucoup.
ขอบคุณมาก
De rien.
ยินดีค่ะ
Je vous en prie.
ด้วยความยินดีค่ะ หมวดการขอโทษภาษาฝรั่งเศส
Désolé.
ขอโทษ
Pardon.
ขอโทษ
Excusez-moi.
ขอโทษนะคะ
Ce n'est pas grave.
ไม่เป็นไร
Je suis désolé.
ฉันขอโทษจริงๆ ประโยคตัวอย่างคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศส หมวดการทักทายการขอบคุณและการขอโทษ
Bonjour, comment ça va aujourd'hui? Tu as l'air en forme.
สวัสดีวันนี้เป็นยังไงบ้าง ดูสดใสดีเลยนะ
Salut. On se retrouve au café vers dix-sept heures?
หวัดดี ไปเจอกันที่ร้านกาแฟราวๆห้าโมงเย็นดีไหม
Bonsoir à tous, j'espère que la journée s'est bien passée.
สวัสดีตอนเย็นทุกคนหวังว่าวันนี้จะผ่านไปด้วยดีนะ
Bonne nuit, dors bien et fais de beaux rêves.
ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะ
Enchanté de faire ta connaissance, j'ai entendu parler de toi.
ยินดีที่ได้รู้จักนะเคยได้ยินเกี่ยวกับเธอมาก่อนแล้ว
Merci beaucoup pour le cadeau, c'est vraiment gentil.
ขอบคุณมากสำหรับของขวัญใจดีมากเลย
Je vous en prie, n'hésitez pas à me demander si besoin.
ด้วยความยินดีเลยถ้ามีอะไรจะถามก็บอกได้นะ
Désolé pour le dérangement, je ne le referai plus.
ขอโทษสำหรับความรบกวนจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
Pardon, je suis passé sans faire attention.
ขอโทษเดินผ่านไปโดยไม่ทันได้สังเกต
Excusez-moi, je crois que c'était ma faute.
ขอโทษนะคิดว่าน่าจะเป็นความผิดของฉันเอง วันนี้ก็ได้รู้จักคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสเกี่ยวกับการทักทายการขอบคุณและการขอโทษไปหลายคำแล้วไม่ว่าจะ Bonjour Merci หรือ Pardon คำเหล่านี้ฟังดูง่ายแต่ใช้ได้จริงในทุกสถานการณ์ การเรียนรู้คำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสแนวนี้ถือเป็นก้าวเล็กๆที่สร้างความมั่นใจในการสื่อสารและยังช่วยให้เข้าใจวัฒนธรรมฝรั่งเศสมากขึ้นด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไป มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสอีกเพียบ